สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มมาทำธุระแถวอำเภอจอมบึงนะคะ พอเสร็จธุระแล้วก็เลย แวะมาชมอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งในอำเภอจอมบึงนะคะ ในจังหวัดราชบุรี รู้สึกว่าวันนี้จะมี หมอกและควันนะคะ ไม่รู้หมอกหรือควัน บดบังทัศนียภาพหมดเลยนะคะ ไกลๆนู่นคือภูเขานะคะ แต่แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่สีขาวโพลนเลยนะคะ มองไม่เห็นเลย น้ำก็ค่อนข้างใสอยู่นะคะ แต่ก็ยังเห็นมีเศษขยะลอยอยู่บ้างประปรายเนาะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ แต่ป้าปุ้มสังเกตแล้วไม่ค่อยเยอะนะคะ คนน้อย แล้วก็มีร้านขายอาหารเครื่องดื่มอยู่ริม อ่างเก็บน้ำนะคะ เป็นแบบรถเข็นก็มีนะ เป็นแบบเป็นเพิงก็มี แต่ว่าเปิดไม่เยอะนะคะ ด้วยความที่เงียบเหงาเนอะ ร้านก็เลยเปิดน้อยๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ เงียบเหงาจริงๆ ฝั่งนั้นรู้สึกจะเป็นกระชังเลี้ยงปลามั้งคะ เพราะป้าปุ้มเห็นเป็นทุ่นอยู่เนอะ ทุ่นลอยๆ ก็แวะมาชม แล้วก็ แนะนำให้ เพื่อนๆได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเลือกวันดีๆที่อากาศดีๆกว่านี้ก็น่าจะสวยนะป้าปุ้มว่า แต่ตอนนี้มันมองอะไรไม่เห็นจริงๆอะเห็นแต่แบบ น้ำกับ หมอกและควัน เดี๋ยวป้าปุ้มจะพาไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันใน โลกโซเชียลเนาะ ป้าปุ้มพามาชม เป็นอุตสาหกรรมนะคะ จุดระเบิดหินของจังหวัดราชบุรีนะคะ อันนี้จริงๆเป็นที่ดินส่วนบุคคลนะคะ ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แกรนด์แคนยอนนะคะ แต่เมื่อกี้ป้าปุ้มเห็นป้ายประกาศของ บริษัทติดตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะ บอกว่า ตามที่โลกโซเชียลสื่อออนไลน์ไปลงว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นที่ดินส่วน บุคคลนะคะ เขาได้สัมปทานในการ ระเบิดหินนะคะ แต่ทีนี้เขาติดป้ายเขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เข้านะคะ เพียงแต่ว่า ให้ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดนะคะ ถ้ามาแล้วก็อย่าทิ้งเศษขยะเอาไว้ที่นี่นะคะ เอามาแล้วก็เอากลับไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาระเบิดหินเห็นไหมคะ ภูเขาแบบ แหว่งไปเลยนะ ตรงที่ถูกระเบิดก็จะ ไม่มีต้นไม้นะคะ ป้าปุ้มจะพาไปดูข้างล่าง เป็นบ่อน้ำเลยนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ เขาไม่ได้ห้าม ก็เป็นจุด เช็คอินจุดหนึ่งเลยค่ะ ถ่ายรูปได้สวยมากเลยล่ะ โอ้เดี๋ยวป้าปุ้มไปดูซิว่า บ่อน้ำนี่เขาเกิดเองหรือไง หรือว่า ตามธรรมชาติเนาะ แต่สวยนะคะ ถ้าได้บ้านแบบมีวิวเขาแล้วมีแอ่งน้ำอย่างนี้ด้วยนี่ ป้าปุ้มขอบอกเลยว่าฟิน ดูแล้วน้ำใสนะคะ น้ำ หินนี่ก็คือหินพวกหินก้อน หินคุก ที่เอาไปทำอุตสาหกรรมก่อสร้างเนาะ ปูพื้นปูถนน หินกรวด หินก่อสร้างใช่ไหมคะ เป็นหินก่อสร้างเนาะ บ่อนี่เขามีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ไม่รู้เนาะ เหรอ ระเบิดจนเป็นหลุมเป็นบ่อเลยใช่ไหม ดูค่ะ สวยเนาะ คล้ายๆคล้ายๆอุทยานเขาหินงูหรือเปล่าคะ อันนี้ป้าปุ้มยังไม่เคยไป เที่ยวอุทยานเขาหินงูเลยนะคะ เดี๋ยว โอกาสหน้าแล้วมีโอกาสจะไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ชมนะคะ ตรงนั้นก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะคะ ของจังหวัดราชบุรี เป็นขึ้นเป็นอุทยานเขาหินงูแล้วนะคะ คล้ายๆแบบนี้ละมั้งป้าปุ้มว่า เดี๋ยวมีโอกาสไปเที่ยวแล้วป้าปุ้มจะถ่ายคลิปมาให้ชมนะคะ เห็นน้ำแล้วหน้ากระโดดกันนะเนี่ยนะ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะคะ แต่น้ำใสใสมากเลย เมื่อกี้มีรถตู้ตามเข้าป้าปุ้มมาเลยนะ ตามติดป้าปุ้มมาเลย เขาก็ยังสงสัยว่าเขาเที่ยวได้หรือเปล่ากันเนอะ ป้าปุ้มก็ดุ่มๆมานี่แหละค่ะ เผอิญมีป้ายอยู่ข้างหน้าปากทางก็เลย จอดอ่านสักนิดหนึ่งอ๋อเขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะ โอเค พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ